คนที่น่าเข้าใกล้ น่าฝากใจให้ดูแล และใครๆนึกอยากดูแลตอบ คือคนที่มีความสุขอยู่กับตัวเองเป็น ความเหงามีพลังดึงดูดให้คนแปลกหน้ามาปลอบใจชั่วคราว ความอบอุ่นใจมีพลังดึงดูดให้คนคุ้นเคยมาดูแลกันตลอดไป คนมีความสุขอยู่กับตัวเองไม่ได้ แม้จะยิ้มก็ต้องเอาสิ่งล่อใจภายนอกมาให้ ย่อมมีภาวะพึ่งพา หน้าตาเหมือนพร้อมจะกินแรงใครต่อใคร ชวนให้รู้สึกอยากออกห่าง ไม่มีใครอยากเข้ามาแบกภาระ ถึงจะมีความดึงดูดทางกายภาพอยู่บ้าง ก็อาจเหนี่ยวนำใครบางคนมาหา เพื่อนับเวลาถอยหลังรอการจากไป หลังเหน็ดหน่ายเกินทน คนมีความสุขอยู่กับตัวเองได้ ยิ้มเองได้ โดยไม่ต้องอาศัยเหยื่อล่อภายนอก จะแผ่รัศมีความอบอุ่นออกมา ทำให้คนอื่นรู้สึกอยากเข้าใกล้ ไว้ใจว่าเป็นเขตปลอดภัย น่าฝากใจให้ดูแล กับทั้งก่อแรงบันดาลใจ ให้ใครต่อใครนึกอยากดูแลตอบ แม้ไม่ได้มีแรงดึงดูดทางกายภาพเกินธรรมดา ก็ดึงดูดใจมากพอจะให้ใครต่อใครอยากขออยู่ด้วยกัน เพื่อขอส่วนความสุขและปันความสุขคืน สุดท้ายมนุษย์ทุกคนต้องการความสุข คนที่รู้จักการมีความสุขยั่งยืนอยู่กับตัวเอง จะปฏิเสธความสุขชั่วคราวแบบผิดทาง หรือแบบผิดฝาผิดตัวได้ เหตุผลของการจับคู่กันชั่วคราวเป็นเรื่องหยาบๆ แต่เหตุผลของการอยู่ร่วมกันตลอดไป เป็นเรื่องละเอียดประณีต เริ่มต้นที่ใจ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทำทั้งปวงสำเร็จได้ด้วยใจ เมื่อใจดีแล้ว ทุกอย่างในชีวิตย่อมดีตาม